Throwing net.
จบเกมด่าภาษาไทยชัวร์ไม่ใช่แบบแม่มตายควาย
Push a button. Save the day.
แม่มึงอย่าเล่นอย่างควายลูก
One.
ตามที่พูดเป๊ะ
ที่พูด
What do you say? เอาไปหนึ่งเสียงมึงเหลือหนึ่งแล้ว
เบสจัดอ่ะเพื่อน
มึงอะเบสไอ้ควายตีนเหี้ยเบสจัดอ่ะเพื่อนเบสจัดอ่ะเพื่อนกูเปิดศพแรกดู first blood ไปกูเบสยังไงมึงอ่ะไปตายตัวแรกเลย
อุ้ย
Sorry.
What?
Ah be abi.
เลสยืนยิงโง่ๆเลย
One enemy remaining.
โอ้โห เป็นการ plant ที่ไม่ไม่ไม่สามารถเชื่อใจใครได้อะ
แต่กูไม่เช็ค
Ten seconds left.
ไม่เช็คไง
One enemy. More than just a nice.
แชมเบอร์ดิพี่อะไรกูเป็นคนฆ่ามันไอ้สัสเรียบร้อยแชมเบอร์ดิพ่อ
Spotted mid. No! Reloading.
ไอ้สัสออกมาตั้งไกลยันแม่มันนี่ดิเอาพ่อมึง
What the
พี่เคยดู Your Name ปะเด้อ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 
Throwing net.
Sorry sorry bro sorry sorry เจอป่าล็อกขาว Why you mad bro? พี่ท็อปตัวหนึ่งพี่ พี่พีกได้ปะผมปาผมปาล็อกขาว
มันพีกพี่ก่อนนะสิ
Fire in the hole! Spike planted.
กดสามชัวร์จบเกมด่าภาษาไทยชัวร์บอกเลย ไม่ใช่แบบแม่มตายควาย
Push a button. Save the day.
แม่มึงอย่าเล่นอย่างควายลูก
One.
มันทำที่อะไร
มีมมีมมีมตามที่พูดเป๊ะ What the
Spike.
ที่พูด
อ่ะ What do you say?
Stand.
เอาไปหนึ่งเสียงมึงเหลือหนึ่งแล้วไอ้ยี่
Last player.
จับจับซิช high five ไปดูไปดูฮึบฮึบฮึบเย่นะ
Wonderful.
High five high five
แปดปาดแปดนะ
เอาดิพี่ You can do it Sage.
ล็อกกี้ด้วย
No high five no no high five no no อุ้ยนี่นี่พี่บอลพี่บอลดูนี่เออเออ
One enemy remaining. Stop. Wonderful.
มา high five แล้วดู
Yes.
If we win we high five โอเคเจ็ดมึงไม่ต้องพูดเลยเจ็ด
No no no.
โอ้ยมากับสาวแอคซะแล้วไปแอคซะแล้ว เราคุยกับเศษอ่ะดิ
เออเสือเขาน่ารัก
ควาย โว้โว้เจ็บ
เฮ้ย got everything did you see I saw it jumping like a rabbit ดองดอง
ดองดอง Oh no Oh no เอาเอาเลย
เบสจัดอ่ะเพื่อน เบสเกินเว้ย
มึงมาเบสไอ้ควายตีนเหี้ยเบสจัดอ่ะเพื่อนเบสจัดอ่ะเพื่อนกูเปิดศพแรกดู first blood ไปกูเบสยังไงมึงอ่ะไปตายตัวแรกเลย
วาสนาไผ่หนอ
ใต้ตีนนั้นวาสนาโอ้ทุยโอ้โหไม่
ดาดาดา
ตาดาดาดา
Bro, come on.
คนที่ใส่ Oh my oh my god I do really hoping that he will come to No need no need I can sing.
I don't wanna stupid.
I'm super shy super shy.
Aku biarkan aku.
Aku cinta kamu.
Oh, I don't like you, bro.
เชียละ
Buy stuff, ka-ching, little skrrr, then we're done.
Yeah.
There they are.
แย่แกแย่แก
Yes sir. เฮ้ย I bet I bet we we win.
Yeah, for sure.
See?
Enemy remaining.
Okay, I bet we we lost. <clears throat> Let's do that. Oh.
โอ้ Viper เขาคมว่ะ
คมมากเลย Viper Another one.
Last player standing.
Viper.
Why are you laughing, bro? Yo, stop laughing.
Oh, see, my my skin is so fucking good.
No, bro. <laughs> Why you have that knife though? What the fuck? It look like a dildo.
What, what you mean? Don't say that.
Look like one.
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเธอ Uh, actually I'm not good at duelist.
Same, same,
Same, same. I'm not good at this game.
Yeah, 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 yeah.
โอเคโอเค
ใช่
พูดไทยได้ครับ
พอดีผมเป็นลูกครึ่งครับพอพูดไทยไม่ชัดพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
โอเค
Thanks, little man.
เฮ้ย
นี่โชว์ one shot ไปครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เรา
ไม่มีคนเห็นนะ
ทำอะไรอะ
ไม่มีคนเห็นนะเมื่อกี้ ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรขอได้ครับ
อันนี้เป็นยอดของวัดหรือเปล่าครับอันนั้นมันเจดี
ทำไมงงๆวะ
possible ป่ะครับ เราอะ
แน่นอนฮะ
Somebody's there.